โอเคนะครับ ไม่รู้ว่าต่อเนื่องหรือเปล่าอ่ะอันนี้คือภายในรถผมเองนะครับ ถอดหมดเลย นะฮะ ถ้าจุดหนึ่งที่จะเห็นตรงนี้รอยสีน้ำตาลนี้นะครับ เกิดจากการตัดต่อท่อพักกลางนะครับ โดยที่ไม่ได้เอาท่อพักลงนะครับ ความร้อนของการเชื่อม สูงพอสูงมากเลยทีเดียว แล้วก็ ภายในที่จะต้องถอดในอันดับแรกคือเบาะ นะครับ เบาะหน้าทั้งซ้ายทั้งขวา และก็เบาะหลังนะครับ ส่วนของเบาะหน้าเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็น เอ่อ น็อต สี่ตัวสี่ขานะครับ ก็คือมันจะเป็นน็อตเบอร์แปด หัวเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนึงนะครับ นี่ฮะ จริงๆแล้วเราใช้สามารถใช้กุญแจหัวแหวน อันนี้ แต่ผมแนะนำเป็นตัว ที ก็ เป็นตัว ที เบอร์แปดนะครับ นะฮะ ตัว ที หัว ที่ผมให้ดูนะครับ มันจะไขได้ เราก็ไขทั้งหมดนะครับ นี่ครับ สี่ตัว ของเบาะหน้า ทั้งซ้ายและขวา จุดหนึ่งที่ต้องก่อนเอายกเบาะออกของเบาะนั่งคนขับ มีปลั๊กนะครับ เตือนการคาดเข็มขัดนิรภัย ก็อย่าลืมดึงออกเวลาเอาเบาะออกนะครับ ถอดเบาะหน้าขวาและซ้ายเสร็จแล้ว ถอดเบาะหลังครับ เบาะหลังเนี่ย ก็ จริงๆแล้ว ผมว่าหลายๆคน น่าจะถอดกันเป็น ก็คือตรงนี้มันจะเป็นเบาะที่นั่งใช่ไหมครับ ดึงขึ้นนะครับ ดึงเบาะนั่งก่อนนะ ดึงขึ้น ทั้งซ้ายและขวาตำแหน่งการดึงเนี่ย หาง่ายๆคือ เราลงขึ้นไปนั่งดู มันอยู่ตรงหว่างขาเราพอดีนะครับ ประมาณตรงนั้นนะครับ ออกแรงกระชากดึงขึ้นมานะครับ ซ้ายขวาเสร็จแล้วก็ ยกเบาะออก แล้วก็เบาะหลัง มีน็อตอยู่สองตัว นะครับ ยึดอยู่อ๋อสามตัวครับขออภัยสามตัว ยึดแกนเบาะพนักพิงอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ใช้กุญแจแหวน นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์สิบสองครับ มืดหน่อยนะ พอดีผม ถ่ายหกโมงกว่าแล้ว เบอร์สิบสองนะครับ ไขออก โอเค แล้วจากการยกออกนะครับ ยกออกก็ระวังตรงเข็มขัดนิรภัยนิดนึงนะครับ ก็สามารถแล้วก็ ดึงออกจากหูยกออกได้เลย หลังจากถอดเบาะทั้งหมดแล้ว นะครับ ตรงนี้จะมีโครงเหล็ก ที่รับ รับเบาะนั่งนะครับน็อตที่ยึดคือน็อตตัวนี้ และตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ แล้วก็ ตัวล่างนี้ นะครับ มีเหมือนกันสองฝั่ง ส่วนพลาสติกที่ ครอบอยู่ ตรงขาเหล็กเนี่ยเราสามารถดึงออกได้โดยใช้เครื่องมือตัวนี้ที่ผมบอกนะครับ ดึงหมุดออกมันจะเป็นหมุด แล้วก็ดึงหมุดออกแล้วก็ยกออกนะครับ ดึงออกได้เลย นะฮะถามว่าถ้าไม่มีตัวนี้ทำยังไงนะครับผมแนะนำให้ใช้ไขควงปากแบน นะครับค่อยๆงัดขึ้นแต่มันจะเป็นรอยหน่อยนึงสู้ๆอย่างนี้ไม่ได้ นะครับหรือว่าหาวัสดุที่ทำให้เป็นลักษณะง่ามแบบนี้ฮะเสียบเข้าไปแล้วก็งัดออก นะครับ อ่าเสร็จแล้ว ที่ผมไม่ถอดขานี้ออกเพราะว่าอะไรเพราะว่า พรมของรถเนี่ยมันจะถูกเหล็กเนี่ยทับอยู่ตรงนี้จุดหนึ่ง นะครับ อ่าโอเคหลังจากยกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ พลาสติกที่อยู่ตรงนี้ รู้สึกว่า ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าตรงนี้มันมันมันบังหัวรถหรือเปล่านะ ที่ผมถอดถอดเบาะหลังเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะ ตรงเนี้ยมันจะบังซึ่งซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าถ้ามันไม่บังนะเพราะผมจะไม่ได้ ถ้ามันไม่บังก็คือไม่ต้องถอด ก็คือให้เราถอดนี้ออกให้ได้นะครับเสร็จแล้วก็สครับเพจ ของของทั้ง หน้าหลังเลย สี่มุมเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่เนี่ย ดึงออกนะครับ ดึงออกขึ้นมาเพื่อจะเอาออกนะครับเพราะว่ามันจะครอบพรมอยู่ ส่วนของพรมมันจะถูกเกี่ยวอยู่ด้วย ตัวแดงๆตรงนี้นะครับซึ่งเห็นแล้วก็ปลดออกง่ายๆไม่ไม่ยากอะไรมันจะคล้องหน่อยเดียว และอีกจุดหนึ่งที่ต้องถอดนะครับก็คือตรงบริเวณกาบพลาสติกตรงเสากลางตรงนี้ นะครับ ก็คือ ถ้าให้ถอดง่ายๆนะครับ ก็ ดึงออกนะครับงัดออกมา จะมีจุดที่ระวังนี้ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ มันจะเกี่ยวอยู่นะแล้วก็ดึงออกมานะครับ ดึงออกเสร็จแล้วนะครับเข็มขัดนิรภัยจริงๆไม่ต้องถอดหมดอย่างนี้นะพอดีผมถอดหนีน้ำถอดแค่น็อตตัวล่างตัวนี้ตัวเดียว นะครับเพราะว่าน็อตนี้จะคล้องอยู่กับพรมเช่นเดียวกัน น็อตยึดเข็มขัดอันล่างนะครับก็ถอดออก แล้วก็ เช่นการทำเหมือนกันซ้ายขวานะครับ เสร็จแล้วก็ คอนโซลกลางก็คือจะต้องถอดนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้ ถอด อันดับแรกก็ต้องถอดตัวกาบตัว กาบตัว V นี่ก่อนถอดมาแล้วจะเจอน็อตตรงนี้สองตัว นะครับคือเราต้องถอด คอนโซลกลางออกแล้วก็ยก แผ่นที่แผ่นปิดตรงบนเกียร์นี้ออกนะครับ แล้วก็ ปลด น็อตเบอร์สิบออก โดยใช้เครื่องมืออันนี้นะครับปลดออกนะฮะเพื่อจะยกแล้วก็ ใช้ตัว T เบอร์สิบเช่นกัน เปิด เกะนั่งเออไม่ใช่เกะใส่ของตรงกลางนะครับ ไขน็อตเบอร์สิบมาสองตัว เสร็จแล้วจากการ ยกขึ้นเอาออกคอนโซลกลางก็จะออกมานะครับ ไอแผงแอร์วิทยุนี่ไม่ต้องถอดนะฮะพอดีผมถอดในน้ำเช่นกัน ตรงเนี้ยจริงๆแล้วไม่ต้องถอดนะครับก็คือ ก็แค่ถอดแค่คอนโซลกลางออกนะฮะ แล้วก็ ถอด บริเวณ kick panel นี้ออกสองฝั่ง นะฮะ เสร็จแล้วก็บริเวณตรงนี้ จะมีเหล็ก ที่เป็นขารับกล่อง เกะคอนโซลกลางนะฮะมันจะมีน็อตยึดอยู่นะครับเนี่ยเบอร์สิบ นะฮะ คือน็อตตัวเนี้ยที่ยึดเนี่ย มันจะ มันจะ ทับพรมอยู่เช่นกันถึงต้องถอดออกนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นน็อตตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ นะ อ่ะมองขาดูขา มองขาเหล็กดูจะรู้ว่าว่าว่ามันล็อกอยู่ยังไงนะครับก็ถอดออก เสร็จแล้วหลังจากนั้น ก็มาปลดพรมออกตาม จุดแดงๆทั้งหมดนะฮะ นะฮะ แล้วเราก็ ค่อยๆยกพรมออกจากด้านนี้ นะฮะค่อยๆดึงออกมาดึงออกมา ดึงออกมาดึงออกมานะครับแล้วก็ยกรวบ เอาออกไปนอกรถได้เลย สิ่งที่สิ่งที่จะเจอก็คือบริเวณตรงนี้จะมีโฟมสีขาวนะครับ แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของคล้ายๆใย ใยฟองน้ำ ใย อัดแน่นๆมันจะชุ่มน้ำเลย นะก็ออกมาทำการความสะอาดโดยการตากนะครับ ให้แห้ง นะฮะ ใต้พรมก็ อ่ะยกพรมมาเดี๋ยวก็เห็นนะแล้วก็ดึงออกดึงออกดึงออกนะครับ อ่าฮะ แล้วก็มาตรวจสอบจุกยาง จุดต่างๆที่มีอยู่โอเคมันอยู่ครบไหมไม่ครบก็ไปซื้อมาใส่ซะ จุดพวกนี้นะครับบางทีรถวิ่ง แล้วมันเกิด แรงดันของน้ำค่อนข้างสูงมันก็จะ ปะทะอาจจะทำให้หลุดมาได้แต่ว่า โอกาสหลุดจริงๆมันน้อยนะ แต่จากจากที่ผมจอดรถไว้รอน้ำท่วมรถเนี่ย ต่อให้ทุกทุกทุกลูกยางทุกจุดอยู่ครบนะครับน้ำก็เข้ารถได้ฮะจอดไว้เฉยๆเนี่ย มันจะซึมเข้ามาบริเวณนี้ฮะ นะครับใต้เนี่ยมันซึมมาได้ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ไงน้ำจะเอ่อมาเลยตอนที่น้ำมันท่วมรถผมอยู่นะ อ่าฮะ ซึ่งรถผมเองก็ก็ ท่วมเข้ามาระดับประมาณเท่านี้ เนี่ยประมาณเท่านี้ ก็โชคดีที่ไม่โดนชุดเกียร์ไปนะครับ ก็ จริงๆแล้ว เรื่องถอดมันมัน มันอาจจะดู ซับซ้อนในยากนิดนึงแต่จริงๆแล้วถ้าได้ลองลองทำดูมันไม่ยากนะครับ นะฮะแล้วก็ข้อดีของการทำเองคือเราจะระมัดระวังการถอดของเราพอสมควร เพราะว่าบางทีเราไปจ้างถอด มันอาจจะต้อง เอ่อเขาอาจจะทำรุนแรงรถเรามาก นะครับ ก็ยังไงเบื้องต้น ผมลงเท่านี้อาจจะ พอเข้าใจบ้างแต่ก็คือมันต้องถอดลงมือถอดแล้วก็จะเห็นภาพนะครับ ว่าเราควรจะไล่ถอดไปยังไงนะฮะยังไงก็ สอบถามเพิ่มเติมก็เข้าไปดูเบอร์ผมในเว็บ New Yacht ได้นะครับ แล้วก็โทรมาสอบถามได้ ถ้าเกิดจะลงมือถอดกันนะครับ หรือติดขัดตรงไหนก็ก็โทรมาถามไม่มีปัญหาเลยนะยินดีเผยแพร่สำหรับเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับ จะได้ รีบซักพรมแล้วก็ตรวจสอบพรมกันว่า จุดไหนที่มันน้ำขังแล้วรีบทำความสะอาดนะครับ แล้วก็อยากจะให้ตากพรม ไว้เองก็คือ ถอดเองเนี่ยข้อดีมันมีที่ว่า เราจะสามารถตากพรมได้นานจนแห้งสนิทนะฮะเดี๋ยวเราก็เอาเบาะคนขับใส่ แล้วก็ไปในมันให้ได้นี่ฮะรถผมหนุนไว้ ความสูงของระดับน้ำก็ สูงพอสมควรเลย นะครับท่วมมาถึง ถึงประมาณนี่เลย เท่านี้นะครับ ก็โชคดีของผมไปที่ไม่ต้องมานั่งทำเบรกหน้านะครับ เปลี่ยนแค่เบรกหลังอย่างเดียว ก็โอเคฮะยังไงสำหรับเรื่องของการถอด พรมภายในก็ หวังว่าคงจะช่วยได้บ้างนะฮะ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาดู นะครับ ส่วนเบอร์ผมก็หากันได้ครับในเว็บ ดี วี อ ยินดีนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่น้ำไม่ท่วมก็ ยินดีด้วยสำหรับที่น้ำท่วมก็ขอให้อดทน นะครับ อีกนิดนึงเดี๋ยวน้ำก็จะผ่านไปด้วยดีนะฮะ ผมเองก็ ประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ น้ำลดแล้วก็ ถือว่าโชคดีที่ไม่ท่วมนานนะครับ งั้นขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะ